Every day is a new day.
ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับการท่องเที่ยวของผมเนี่ยก็ขยับออกมาจากกรุงเทพมหานครหน่อยนึงครับเพราะว่าเมื่อฝนมานะครับก็อาจจะสร้างความเปียกปอนให้กับเราแต่เมื่อฝนจากไปแล้วนะครับสิ่งที่เหลือไว้ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของธัญญาหารและก็พืชพันธุ์ต่างๆครับรวมไปถึงทรัพยากรน้ำก็กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งครับ และที่หมายที่ผมพาคุณผู้ชมมาเยือนในวันนี้นะครับผมเคยพาคุณผู้ชมมาแล้วครั้งหนึ่งครับนั่นก็คือเมืองที่อยู่ภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์มีประวัติศาสตร์และก็ความสงบที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวมากๆนั่นก็คือเมืองพระชนกจักรีอุทัยธานีนั่นเองครับ และวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาชมวิถีชีวิตการประกอบอาชีพครับและไปหาซื้อของฝากของจังหวัดอุทัยธานีนะครับมาร่วมหาคำตอบกันครับว่าทำไมเมื่อมาอุทัยธานีแล้วต้องไม่พลาดที่จะซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ติดมือกลับไปกับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณแล้วก็รายการทำไมไทยแลนด์ครับ
พื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานี ถ้าไม่นับว่าเป็นป่าทึบและเทือกเขาแล้ว พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ดอนสลับพื้นที่ราบ จึงมีพื้นที่เหมาะที่จะทำการเกษตรมากมาย ประกอบกับการที่มีแม่น้ำสายใหญ่ๆถึง2สายไหลผ่าน นั่นก็คือแม่น้ำสแกกรัง และแม่น้ำเจ้าพระยาครับ การเกษตรที่สำคัญของที่นี่ก็คงจะไม่พ้นการปลูกข้าวครับ เพราะว่าข้าวถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคนไทย
แต่ว่าข้าวที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้นะครับไม่ใช่ข้าวสายพันธุ์ธรรมดาครับแต่ว่าเป็นข้าวสายพันธุ์โบราณนะครับแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนั่นก็คือข้าวหอมนิลหรือว่าที่รู้จักกันดีนะครับในนามไรซ์เบอร์รี่ครับ เอาละครับถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรานะฮะจะมารู้จักกับไรซ์เบอร์รี่นะครับผมหรือว่าข้าวหอมนิลนั่นเองครับตามมาเลย ตอนนี้ผมอยู่กับพี่หนูนะครับพี่หนูเนี่ยเป็นเจ้าของที่นาที่นี่ครับสวัสดีครับพี่หนูครับ
สวัสดีครับ
พี่หนูครับผมเห็นนะฮะที่นาเนี่ยกว้างมากเลยนะครับแต่ว่าทำไมตัวแปลงนานี้มีเล็กนิดเดียวครับ
คือเราทำถนนรอบนาเพื่อกันน้ำจากนาคนอื่นจะเข้ามาในนาเราเพราะเราทำนาน้ำฝน
อ๋อ ครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะฮะว่าตัวที่นาหรือวิธีการปลูกมันเป็นยังไงครับ อันนี้ก็คือข้าวที่เราเห็นอยู่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไรซ์เบอร์รี่ใช่ไหมครับ
ข้าวไรเบอรี่
เห็นว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่มาจากข้าวอะไรอีกอย่างนะ
เป็นข้าวก่ำครับ
ข้าวก่ำอ่ะ
ครับ
อ๋อข้าวก่ำนี่เป็นยังไงฮะ
มันจะเป็นอยู่บนดอย เขาเอามาทำผสมพันธุ์
อ๋อ อ๋อดีเลยครับใช้เวลาจริงๆแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
130 วัน
130 วันเกือบ4 เดือนนะ 130 วันก็4
ครับ
เดือน
ครับ
นะครับ และก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว
ครับ
อ๋อแล้วเราก็ปลูกอีกได้เลยไหมครับ
ก็พอเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็จะไถและหว่านปอเทืองเพื่อทำปุ๋ย
ครับทำเองหรือเปล่าครับปุ๋ยนี้
มันเรามีศูนย์ปราชญ์อีกที่หนึ่งครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับลุงอำพรครับ
ลุงอำพร
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่นำไปเลยดีกว่าว่าลุงอำพรอยู่ที่ไหนนะฮะ
ครับผม ครับ
เดินดีๆระวังงูฉกนะฮะ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่พี่เขาปลูกกันนั้น เป็นข้าวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงครับ ได้แก่เบต้าแคโรทีน แกมมาโอไรซานอล วิตามินอ ี แทนนิน สังกะสี โฟเลตสูง และมีดัชนีน้ำตาลต่ำถึงปานกลาง นอกจากนี้รำข้าวและน้ำมันรำข้าว ก็ยังมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่ดี เหมาะสำหรับการใช้ทำผลิตภัณฑ์อาหารเชิงบำบัดอีกด้วยครับ
จากที่เมื่อกี้นะครับพี่หนูเนี่ยก็ได้บอกไว้นะครับว่าเดี๋ยวจะพามาคุยกับปราชญ์ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับนั่นก็คือคุณลุงอัมพรนั่นเองคุณลุงอัมพรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงครับคุณลุงได้ฉายานี้หรือว่าได้ชื่อเรียกนี้ได้อย่างไรครับ
ถ้าพูดถึงว่าการเป็นนักปราชญ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นได้ง่ายๆเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณทำอย่างนี้สำเร็จแล้วคุณนักปราชญ์ได้โอ้โหผมทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับ
หลายอย่างก่อนจะมาเป็นนักปราชญ์เนี่ยมันต้องคิดเป็นทำเป็นด้วย
ครับ
คิดเป็นทำเป็นเราแก้ปัญหาในครอบครัวที่เราสะสมไม่พวกเคมีมามากมายเนี่ยเราแก้ได้ปัญหาได้อย่างสิ้นเชิง
ครับ อ๋อ
เลยเขาก็ขนานนามว่าโอ้คุณลุงพรนี่สุดยอดเลยเนาะ
ครับ
ยกย่องให้เป็นนักปราชญ์ของจังหวัดอุทัยธานี การที่มาประสบความสำเร็จตรงนี้
ครับ
สาธุต้องขอขอบคุณในหลวงของเราด้วยนะ
ครับ
ที่ผมไปเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
นะครับ ที่บ้านลุงมณีเนาะเรียนแล้วปฏิบัติของจริง
ครับ
ลงแปลงนาจริงๆนะการปรับสภาพดินทำยังไง
ครับ
นะครับการปรับสภาพดินเนี่ยให้ดินดีเนี่ยเราไม่เผาตอซังถ้าหากไถได้เราไถหมกซังเลย
ครับ อ๋อเพื่อให้เป็นปุ๋ย
เห็นไหมครับหมกซัง ครับผมพอซังย่อยสลายเป็นปุ๋ยสองหน้าดินได้ตาก
ครับ
หน้าดินได้ตากตากแห้งเลยนะฝนตกลงมาก็หลวมทำให้ดินไม่แน่นแล้วปลูกข้าวก็งาม
ครับ
So I trust in love. You have given me peace of mind. I feel so alive for the very first time. I can't deny you.
อันนี้อะไรครับคุณลุงครับ
อ๋ออันนี้คือว่าเรามาสาธิตการแตกกอของข้าวไว้ให้ดูว่า
ครับ
ใช้ปุ๋ยชีวภาพแล้วมันข้าวมันงามยังไงมันแตกกอยังไงครับผม
อ๋อนี่ข้าวเหรอครับ อ๋อผมนึกว่าเป็นตะไคร้
อันนี้คือ พันธุ์ชัยนาท
อ๋อเหรอครับ
<laughs> เป็นข้าวครับข้าว
อ๋อพี่หนูโชว์ให้ดู
เห็นไหมครับว่า1 เม็ดเนี่ย
ครับ
โอ้โหมัน50-60 หน่อเนี่ย
ครับ
มันแตกกำไรดีขนาดนี้ได้ยังไง
อ๋อครับ
คือว่าถ้าหากว่าเราหว่านพร้าวเนี่ย
ครับ
ต้นข้าวมันจะแตกกอ
ครับ
แล้วต้นข้าวจะแข็งแรง รวงจะใหญ่
ครับ
ถ้าเราใช้ปุ๋ยชีวภาพอีกโอ้โหสุดยอดเลย
โตดีเลย
มันโกงกับพวกข้าวปลอดสารพิษแต่พวกนี้ถ้าพวกปุ๋ยชีวภาพเลยนะครับ
ครับ
For the very first time, I can't deny you. I feel so alive.
ในบริเวณของบ้านคุณลุงก็จะเป็นบรรยากาศของสวนครัวแบบพอเพียงครับ มีมะพร้าว มะนาว ผักสวนครัว มีพื้นที่สำหรับเลี้ยงกบ เลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ดไก่มากมาย ก็ถือว่าเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวด้วยครับ
นี่นะครับก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมอยากทราบครับคุณลุงครับอยากทราบว่าอะไรคือความสุขของการทำเกษตรอินทรีย์ครับ
พูดถึงความสุขเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ มีความสุข หมดหนี้หมดสินด้วยเพราะทำนาปลอดสารพิษทำนาลดต้นทุนนี่นะครับ
ครับ
ทั้งหน่วยราชการให้ความสำคัญพาดูงานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะคราวนี้เราได้ความรู้มาแล้วเราก็มาทำเป็นปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์
ครับ ครับ ครับ
สมุนไพรกันแมลงปุ๋ยอัดเม็ดตอนนี้ทำเองทั้งหมด
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นการทำนาลดต้นทุนทำนาที่ปลอดสารพิษ
ครับ
ทำนาทำแล้วเหลือทำแล้วหมดหนี้หมดสินตรงนี้โอ้โหความสุขสุดยอดเลย
อ๋อ อ๋อ
ถ้าคนได้ความรู้มาถ้าคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้คุณสุดยอดแล้วเหมือนอย่างผม
นี่นะครับผมนะฮะ
เนาะ
หลายคนที่ได้ชมรายการวันนี้นะครับก็ลองเอาไปทำตามนะครับหรือว่าส่งต่อความรู้นี้ได้ก็ได้นะครับเพราะว่าจะได้เหมือนกับมีความสุขด้วยตัวเราเองเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็ขอทานอาหารนะฮะพักทานข้าวเที่ยงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาลุยกันต่อว่าอุทัยธานีมีอะไรดีๆอีกบ้างครับ
<laughs> ครับผม อ่าครับครับ ครับ
And I think I can fly. I feel so alive. For the very first time. And I think I can fly.